สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้งานครับ การตั้งค่านะครับ เครื่องวัดและควบคุมอุณหภูมิครับยี่ห้อ Digicon รุ่น LD Series ครับ ผ่านโปรแกรมครับ ที ซี เอส ครับ อันดับแรกครับ ให้เราเอาสาย ยู เอส บี ครับ ที่เป็นฝั่งหนึ่ง Type A ครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็น Mini ยู เอส บี ครับ ฝั่ง Mini ยู เอส บี เสียบเข้าที่ตัวเครื่องควบคุมอุณหภูมิครับ ตัว LD Series ครับ Type A เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ดูในส่วนของการตั้งค่าครับ ที่หัวข้อ Device Manager ครับ ที่ Device Manager ครับ แล้วก็ที่หัวข้อ Port Com and แอล พี ที ตรงนี้นะครับ ดูว่าเมื่อเราเสียบแล้วนะครับ จะขึ้นหมายเลข COM port หมายเลขที่เท่าไหร่ ของผมเป็นหมายเลข สิบสาม ครับ เราต้องเอามาใช้ในการเชื่อมต่อครับ ระหว่างโปรแกรม ที ซี เอส กับ LD Series ครับ ดับเบิลคลิกซ้ายที่ Shortcut ที ซี เอส ครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วครับ ผมจะทำการสร้างการเชื่อมต่อครับ ขออนุญาตซูมนะครับเข้าไป ด้านบนนะครับที่เป็นข้อความเนี่ยนะครับ จะเป็น menu bar ครับ ด้านล่างจะเป็น toolbar ที่ใช้บ่อยๆ การเพิ่มการเชื่อมต่อครับ ที่ menu bar ครับ Communication นะครับ ด้านล่างจะมี toolbar อยู่ครับ Add Serial Communication ครับ คลิกซ้ายครับ จะเป็นการสร้างการเชื่อมต่อครับ Setting Connection ครับ Product Type ตรงนี้ให้เลือกเป็น Temperature Controller ครับ Controller เลือกเป็น วี เอ็กซ์ ครับ ซึ่งจะใช้งานกับตัว LD Series ครับ Protocol ครับ เป็น พี ซี Link เอส ที ดี ครับ แต่ที่สำคัญนะครับก็คือพอร์ตครับ ว่าตัว LD Series กับคอมพิวเตอร์ของเราเสียบแล้วเห็นเป็นหมายเลขพอร์ตที่เท่าไรเมื่อสักครู่นี้ก็นำมาใส่ตรงนี้ครับ ซึ่งโดยปกติถ้าเชื่อมต่อกันเรียบร้อยเนี่ยจะดึงขึ้นมาให้เองครับ พารามิเตอร์อื่นๆตามค่าพื้นฐานของโปรแกรมเลยครับ ด้านขวาครับ ให้ติ๊กหมายเลขถูกที่ address หนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำการ add port ครับ เราก็จะได้อุปกรณ์ขึ้นมานะครับ เป็นหมายเลขหนึ่ง ผ่านคอมสิบสาม ทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาออนไลน์มันครับ ให้เลือกที่อุปกรณ์ของเราครับ ตัว LD Series นะครับ แล้วก็ที่ menu bar ออนไลน์ด้านล่าง จะเป็นในส่วนของลูกวงกลมสีเขียวครับ แล้วจะมีหัวข้อ Connect ครับ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ตัว LD Series จะทำการเชื่อมต่อกับโปรแกรม ที ซี เอส ครับ แบบ Real Time นะครับ ตอนนี้ Set Point เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ค่ากระบวนการอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราต้องการดูเป็นกราฟหรือเทรนกราฟครับ ที่เมนูบาร์นะครับ ด้านล่างนะครับ จะเจอหัวข้อ Multi Trend นะครับ ให้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ก็จะเป็นกราฟนะครับ แสดงค่า พี วี เอส วี แล้วก็ เอ็ม วี ครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาทำการตั้งค่ากันครับ ที่เมนูบาร์ขวาสุดครับ จะเป็นหัวข้อพารามิเตอร์ครับ ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ ตัวโปรแกรม ที ซี เอส ครับ จะดึงค่าพารามิเตอร์ของ LD Series ครับ ขึ้นมาที่โปรแกรมครับ พารามิเตอร์จะมีสีเทา แล้วก็สีฟ้าครับ ในฝั่งสีเทาเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปตั้งค่าได้ครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าได้เฉพาะฝั่งที่เป็นสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ค่า set point นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่า หนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย อยู่นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายออกมาข้างนอก กรณีที่ต้องการเปลี่ยนพารามิเตอร์อื่นนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ ในที่นี้ผมตั้งแค่ set point หนึ่งก็พอนะครับ แล้วก็ทำการเซฟครับ เราสามารถเซฟเก็บเอาไว้ใช้ในครั้งหน้าได้ครับ ที่ toolbar ในหัวข้อนี้จะมีเหมือนรูปแผ่นดิสครับ คลิกซ้ายครับ เซฟ แล้วก็เลือกพื้นที่ที่เราต้องการเข้าไปเซฟครับ ชื่อครับ ตั้งชื่อครับ แล้วก็กดเซฟครับ ถ้าต้องการดึงค่าขึ้นมาในกรณีครั้งต่อไป ก็เลือกไอคอนนะครับ ก็เลือก toolbar นะครับ ซ้ายสุด Open แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ แล้วก็ Open ขึ้นมา ไม่ว่าจะตั้งใหม่หรือดึงขึ้นมาจากไฟล์ที่เราเคยเซฟไว้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการอัปโหลดค่าข้อมูลพารามิเตอร์ต่างๆ เข้าไปที่ตัว LD Series ครับ ที่ toolbar นะครับ ในส่วนของลูกศรสีฟ้าชี้ขึ้นข้างบนครับ จะเจอหัวข้อ Parameter Upload ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ จะทำการอัปโหลดค่าจากตัวโปรแกรม ที ซี เอส นะครับ เข้าไปที่ตัว LD Series ครับ ตอนนี้ค่า เอส วี หนึ่ง ของผมเปลี่ยนไปที่ ห้าสิบ องศาเซลเซียสแล้วครับ กรณีที่เราต้องการอัปโหลดขึ้นมาครับ ก็ฝั่งซ้ายมือครับ ลูกศรสีแดงชี้ลงครับ จะทำการดึงค่าข้อมูลจากตัว LD Series ครับ เข้ามาที่ตัวโปรแกรม ที ซี เอส ครับ ในหัวข้อ Parameter Download ครับ เอส วี หนึ่ง เท่ากับ ห้าสิบ เห็นไหมครับ การตั้งค่าเครื่องวัดและควบคุมอุณหภูมิยี่ห้อ Digicon รุ่น LD Series ผ่านโปรแกรม ที จี เอส ง่ายนิดเดียวครับ